เราชอบ อ่ะเพลงนี้นะครับสำหรับแก๊งไถ่บาปผมร้องให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับผม
เอ กลุ่มบ้านมึงก็มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ชอบนินทาชอบนินทา
โอ้ย
นี่กูนึกว่ามีแต่บ้านกู
มีแก๊งถ่ายบาปด้วยเหรอ
แก๊งไถ่บาป
ผลงานเพลงเล่นกูอีกแล้ว
เฮ้ยทางนั้นบ้านผมต้องถ่ายทั้งวันอะ
ไม่กล้าเยอะอ๋อ ถูกเขาจงใจให้เป็นผู้แพ้นี่
ไม่มีใต้
คู่แท้ ต้องกลายมาเป็นคู่เทียมไฟสูงเกินไปโทใจเรามันไม่เจียมแอบรักคนไม่เท่าเทียมหัวใจไม่เกลียมทั้งใจ
กลางจ้า
ไม่รักไม่บอกหลอกกันตั้งนาน ปล่อยฉัน ให้ฝันเสียจนมากมายที่แท้เขามองฉันเป็นแค่กองกวนทรายทุ่มรักให้มากแค่ไหน
หกสิบพวงค่าไถ่บาปที่นินทาครับจากบ้าน
สุดท้ายไม่ได้
เอ เอฟ ซีครับ
แม้เงาชอบนินทาพวกเนี้ย ลง
มีใครจะนินทาพี่ผมบ้างไหมครับ
ว่าตัว บินได้ที่แท้ก็แค่ลูกไก่
นินทาเลยครับ
ห่านบินไปเทียมยอดเขา
บอกครับผมขอสิบพวงให้ถีบหน้าเลยพี่
ตกมาเจ็บนะ อกหักก็สมแล้วเรา ตักน้ำชะโงกดูเงา ถูกแล้วที่เขาเย็นเจี๊ยบ
เย็นชา
เจ็บนี้ขอจำ อย่าทำซ้ำสอง หม่นมองน้ำตาต้องนองกลับมา สงสัยหัวใจ
สงสาร
ที่ไปถูกตีราคาแค่นี้ก็เจ็บหนักหนา คราวหน้าไม่กล้าอีกแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณแก๊งนะครับเดอะแก๊ง
The แก๊งนะครับ
ที่ไถ่บาปนะครับแก๊งชอบนินทา
ครับผม
มึงโดนนินทามึงได้หกสิบพวง
รักแท้ในคืออะไรวะ
รักแท้ไนท์ซาฟารี
สวนสัตว์ไนท์ซาฟารี
อ้าวนี่กูเป็นเจ้าของสวนสัตว์ไปแล้วเหรอเนี่ย ขอบคุณนะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ คนที่คอมเมนต์มานะรักแท้เดี๋ยวก่อนนะ ลง ว่าตัวบินได้ที่แท้ก็แค่ลูกไก่ ห่านบินไปเทียมยอดเขา ตกมาเจ็บนักอกหักก็สมแล้วเราตักน้ำชะโงกดูเงา ถูกแล้วที่เขาเย็นชากูเลี้ยงสัตว์อะไรไปบ้างวะเนี่ยนายสับปะรีเนี่ย เจ็บนี้ขอจำอย่าทำซ้ำแส
สอง
สอง
มนมองน้ำตาต้องนองกลับมา สงสารหัวใจ ถูกน้องๆไปนินทาแค่นี้ก็เจ็บหนักหนา
แฮ่
ข่าวหน้าอย่านินทาอีก
นี่ด่าใครอ่ะ
ตบมือหน่อยครับขอบคุณมากครับ
บ้าน ร้องเพลงแต่งให้
เอ
เอฟ ซี ขนาดนี้เลยเหรอ
ไนท์ซาฟารี
เอ
โหโดนนินทาโดนนินทาเยอะมาก อ๋อเป็นการเล่าสู่กันฟังเหรอ
เอ บ้านกูอะในบ้านกูนะเขามีกลุ่มมีกลุ่มอนุบาลกลุ่มประถมกลุ่มหลักแล้วมีกลุ่มนินทากูโดยเฉพาะด้วย
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
โอ้ย กูโดนหนักกว่ามึงอีก
ขอบคุณ เอ เอฟ ซี นะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โอ้โหเพลงโคตรใหม่เลย
เอาเทอร์นาทีฟ
ข้าม